และนี่คือเบเบที่พี่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบที่ซื้อด้วยตังค์ของตัวเองเลยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสามอันเนี้ยพี่จะได้ตัวไหนบ้าง
อันนี้คืออะไรนี่พายายเล่นหน่อย
อันนี้เป็นเบเบตค่ะยาย ถ้าทุกคนอยากให้พี่พายายมาเล่นนะ คลิปนี้ขอ หนึ่งพัน ไลค์ มาเรามาแกะกันเลยเพื่อนๆ กล่องแรกเราจะได้อะไรนะ ต้องแกะอย่างระวังหน่อยนะ เพราะว่าพี่
โอ้ โห เดี๋ยวนี้น้องปิมแบบหัดซื้อเบเบดมาเล่นเองไม่บอกพี่แล้วเหรอเดี๋ยวนี้เฮ้ยวางก่อนเลยวางก่อนเลยวางก่อนเลย
อะไรอ่ะ ยังไม่ได้แกะเลย
อย่าไปอย่าไปอย่าไป เอางี้ดีกว่าอุ้ยนี่มันตัวมาใหม่ใช่ปะ
ทำไม ถูกต้องถั่วต้ม
โอ้ซื้อมาสามกล่องเลย
ใช่เนี่ยลุ้นได้อยากได้ตัวเนี้ยอยากได้ตัวกลางอ่ะ
โอ้อยากได้ตัวสีขาวใช่ไหม
ใช่ฉันชอบ
เอางี้พี่ขอท้าน้องปิมมันมีสามกล่องพอดีเว้ย
อืม
เรามาแข่งกันเปิดถ้าก็คือได้แค่เราเปิดกันแค่คนละหนึ่งกล่องถ้าใครเปิดได้สีขาวคนนั้นเป็นผู้ชนะคนนั้นได้เล่นใช่ปะ
ได้ไปครอบครองเลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้าใครเปิดได้สีขาวอ่ะคนนั้นได้ไปเลย
ได้
อ่าโอเคนะมีสามกล่องน้องจะเลือกกล่องไหน
ตรงนี้
พี่เลือกกล่องนี้แล้วกัน
แกะตรงไหนวะฉันคือฉันไม่เคยแกะเองอ่ะแบบก็มันทำพัง
เนี่ยนะตรงนี้ตามพี่แกตามพี่ก็คือบางคนเขาก็สะสมกล่องเบเบดกันนะคนดู
อ๋อนี่ไง
ก็เลยแบบว่าจะแบบค่อยๆทนุถนอมในการแกะ
ค่อยๆนะจ๊ะอันเนี้ยฉันซื้อเองนะจ๊ะ
เว้ยมาเลยเว้ย
หนึ่งสองสามต้องลุ้นข้างในอีกเพื่อนๆใช่มีใส่ถุงดำอีกทีหนึ่งด้วยอ่ะ
มา ครับ ได้มาแบบนี้นะครับ ขออนุญาตซัดเลยนะครับขออนุญาตซัดเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่ง จะได้อะไร เออ
อะไรก็เหมาะกับพี่ดีเนี่ยก็เหมาะกับพี่ดี
ก็ผู้ชนะคือเขาไงนะ
พิมพ์ได้ตัวสีแรไปนะครับก็คือสีขาวทุกคนเนี่ยพี่ได้สีขาวไป
เฮ้ยคือเขาโคตรโชคดีเลยว่ะซื้อกล่องนี้อ่ะเราต้องเชื่อในเซนส์ของตัวเองนะถ้าเราจับกล่องไหนเราอย่าเปลี่ยนกล่องนะเพื่อนๆนี่เป็นจิ้งจอกใช่ไหมเป็นจิ้งจอก อืม
เพื่อเป็นการฉลองนะครับที่พี่ได้โล่หนึ่งแสนซับมาใหม่นะครับทุกคนนะครับก็คือเราจะมาจัดกิจกรรมแจกซามูไรเซเบอร์จริงๆพี่เคยแจกไปแล้วเพื่อนๆแต่คลิปมันโดนปิดคอมเมนต์อ่ะอ่ะถ้าใครนะครับผมอยากร่วมกิจกรรมนะครับให้กดไลค์กดติดตามแล้วคอมเมนต์มาบอกว่าพี่แป๋มชอบเล่นเบเบดตัวไหน
พี่ปิมชอบเล่นเบเบดตัวไหน
ถ้าใครเป็นผู้โชคดีนะครับหนึ่งคนรับไปเลยซามูไรเซเบอร์หนึ่งกล่องเดี๋ยวเราไปเล่นเบเบดกันดีกว่า
ไปเลย
มานะครับผมเราจะแข่งกันห้าเกมถ้าใครชนะสามเกมก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ
โอเค
คนแพ้จะต้องเสียเบเบดอยากได้พอดีอ่ะตัวเนี้ย
ไม่ให้
ชนะได้ดิวะ
สามก็เอียงทุกคน
มาแรกที่เป็นจิ้งจอกสีดำ
เอาจิ้งจอกขาว
ฟ็อกเบิร์นหรือเปล่ามันชื่อว่าฟ็อกเบิร์นหรือเปล่าตัวเนี้ยมาเกมแรกเลย Ready set three two one go shoot
เอาเลย
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมของพี่ดูอ่อน
ของใครอ่อนของใคร
โอ้โห
ของใครของใครครับหนูของพี่ยังหมุนอยู่เลยอ่ะของพี่ยังหมุนอยู่เลย
ไม่เรื่องเลยอ่ะ พี่ไม่พี่ไม่ห่วงแล้วถ้าจะแบบเล่นอ่อนแบบเนี้ย
ได้แค่นี้เหรอวะ
เมื่อกี้พี่เล่นอันเนี้ยแล้วพี่แพ้ทุกคนไม่ได้เล่นซ้ำนะเอาตัวนี้มาแทนละกัน
มาเลยมาเลยพี่ชอบพี่อยากได้
จิ้งจอกทอง
เจออัดจิ้งจอกดำแต่รอบเนี้ยเราเปลี่ยนสนามเล่นนะครับคนดูก็ถ้าใครอยากให้พี่ซื้อสนามใหม่นะครับเพื่อนๆต้องกดไลค์กัน หนึ่งพัน ไลค์นะทุกคนนะครับผมไลค์กดติดตามกันด้วย
เพื่อสนามเบเบดอันใหม่ของเรา
นับเลยนับเลย
three two one go shoot
โอ้ เขาไม่ได้ชนกันนะแบบเนี้ย เอาวัดความถึงนะสนามเนี้ย
เฮ้ย
ขอแก้ขอแก้
ทำไม
ก็ตัวน้องมันไม่ได้สู้กันเลยต้องแก้อีกรอบนึง
แต่ของเขาอึดนี่นะ
โอ้มามาอีกรอบนึงอีกรอบนึงมันไม่ดูกันนะเพื่อนๆต้องอีกรอบนึง
ลาวทู
เน้นตรงกลางนะโอ้ชุด เออ มาดิ ว่าพี่ไปหาเลย ไปหาเลย
อ๋อตัวนี้มันดูดพลังว่ะ
เออนั่นไง
มันดูดพลัง
เอาไงเอาไงสนามเนี้ย
เพราะว่าต้องลองเล่นสนามจริงจะรู้ว่าใครเจ๋งกว่ากัน
ไม่ต้องแบบให้สนามมันนะเนี่ย Ready set three two
วัน
one go shoot เฮ้ย ไปหาดิไปหาดิไปทำไมตรงนั้นอ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยมันจะผ่านกันทำไมวะ
โอ
ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับแต่ถือว่าน้องฟิล์มแพ้พี่แล้วกันรับไม่ได้สนามจริงมาได้นะ
้ ลองไหมล่ะ
ได้มา
three two one go shoot
โอ้
โอ้นี่แหละเดือด
โอ้เดือดว่ะ เดือดว่ะ
เฮ้ยของพี่ดูอ่อนน่ะ แต่พี่ว่ามีผู้แพ้ว่ะ เย้ แหละการที่ถูกต้อง
แอบน้องแอบจับหรือเปล่า
ไม่ได้จับเลย
ตอนพี่มองกล้องอ่ะน้องแอบจับหรือเปล่า
ไม่ได้จับ
เชื่อ
ถามคนดู
แก้มือใหม่พี่ไม่เชื่อ
ยังไม่ได้จับเลย
เดี๋ยวรอบนี้พี่พี่จะไม่หันหนีแล้วพี่จะหันมองแล้วมาน้องอะเหลี่ยมพี่
ไม่ได้เรียนไม่เชื่อใจกันก็ไม่ต้องเล่น
three two one go shoot อ้าว ทำมือนะแบบเนี้ย
Reset three two one go shoot
คนครับ
เบเบดพี่เบดมาโดนเท้าพี่อีกขอเรียกร้องค่าเสียหาย
เป็นรอบตัดสินเราขอเปลี่ยนสนามแข่งนิดหนึ่งนะเพื่อนถ้าใครแพ้ต้องโดดน้ำข้างหลังเห็นไหม
โอเคพร้อม
ตาเนี้ยพี่ขอเปลี่ยนตัวช่วย
อิมเพคเด็ก
Impact Drake
ไม่กลัว
น้องจะเอาจิ้งจอกตัวไหนมาเจอพี่อะเรียงตัวกันมาเลย
เอางี้ได้ไหมพี่แปมห้ามใช้ตัวไหนนอกจาก Impact Deck
โอเค
ห้ามมีตัวเบิกพิเศษ
โอเค
ห้ามมีตัวอื่นนอกจากนี้ตัวเดียว
โอเคโอเค
และเขาขอใช้สามตัวเป็นแพ็คคู่นะ
ได้ครับ Impact Deck ตัวเดียวพอ
ถ้าเกิดว่าสามตัวนี้เขาแพ้เธอเขาจะโดดน้ำ
ได้ครับ
แต่ถ้าสาม
Impact Deck ตัวเดียวพอ
แต่ถ้าสามตัวนี้ชนะเธอสักตัวหนึ่งเธอต้องโดดน้ำคู่เขา
โอเค
โดดน้ำด้วยกัน
โอเค
ห้ามผิดคำสัญญา
โอเค
มีข้อแก้ตัว
โอเคมาตัวไหนต้องเอาตัวแรกมา
สีดำแล้วกันจูวันโกชุด
ตาแรกว่ายังไง
โอ้
เรียบร้อย Impact Deck นำไปก่อนหนึ่งแต้ม
เกินปุยมุย
ที่นำ
Ready set three two one go shoot
เรียบร้อยเฮ้ย เสมอกันว่าบอกเลยว่าคลิปก่อนนะครับพี่ให้คนดูแนะนำ combo Impact Deck มายังไม่ถูกใจพี่เลยอ่ะใครมี combo ตึงๆแนะนำมาหน่อย
Ready set three two one go shoot
จิ้งจอกทอง เรียบร้อย เรียบร้อยไปดิเจอมังกรกลืนกินไปหน่อยอ่ะหนูตัวสุดท้ายน้องปิมละมา
ตัวที่พี่ชอบอีกหนึ่งตัว
นี่เหรอวะจิ้งจอกที่พี่จะได้อ่ะทุกคนนี่เหรอวะจิ้งจอกที่พี่จะได้อ่ะมาดิชุดเต็มแรงเลยนะครับวิธีการเล่น Impact Deck ให้เก่งอ่ะ
Set three two one go shoot
นี่ให้มันจบไปเลยให้มันจบไปเลย เรียบร้อยปิมจะโดดน้ำนะครับเพื่อนๆมาดิอย่าลืมไปกดไลค์ช่องพี่ปิมด้วยนะครับไปกดติดตามช่องเธอที่ฝากช่องนี้ฝากช่องนี้
ฝากช่องปิมมี่วัดดวงตัวจริงด้วย เดือนเนี้ย
จะหนึ่งแสน sub คือช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเบเบดกันอ่ะทุกคนถ้าฮะ
ไม่ชอบเลยที่ดินนุ่มๆเนี่ย
นี่นะครับผมฝากช่องอีกรอบนึงฝากคนดูกดไลค์กดติดตาม
ช่องปิมมี่วัดดวงตัวจริง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ไปทุกคนกลับกัน
เลยลาก่อน
กลับแล้วกลับแล้วเว้ยเพื่อนๆเจอกันนะครับเจอกันคลิปต่อไปพี่หนีน้องปีมแล้วเพื่อนๆครับเจอกันนะครับผมฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีนะครับถ้าอยากให้พี่มาเล่นเบเบดอีกอ่ะกดไลค์ดิวะ